ดูที่คันนี้ครับ โอ้โห โดน ลอย เอ้งเต้งเลยนะนี่ ดูนะครับ
กิ่งไม้ด้วย
ไหนอุ้ย ตัวใหญ่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆพบกับผมช่างณเดชน์จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ วันนี้เจอกันตอนค่ำๆเหมือนกันนะกับการครอบแบตแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยอ่าไม่ใช่วันนี้ค่ำนี้เลยเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆเนี่ย ไปกู้เบ็ดกันนะครับเป็นเบ็ดปลาช่อนเนาะปักด้วยเหยื่อเขียดไว้เมื่อช่วงเย็นแต่ว่าไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการปักให้ดูนะครับเพราะว่าตอนไปปักเนี่ย ฟ้าฝนมันหึ่มห้ำนะฟ้าลงด้วยก็ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับก็เดี๋ยว ค่ำเนี้ยเริ่มด้วยการพาไปกู้กันเลยดีกว่าแต่ว่า เมื่อช่วงเย็นที่บอกว่าไปปักอะครับมันมีกัดตามตูดมาหนึ่งคัน ได้ตัวหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูว่าไซส์ขนาดไหน ไปครับ นี่ครับ ไซส์ ประมาณ ข้อมือเด็กอะ่ะก็คือ เอาไว้อุ้ยไปหาย เอาไว้ ทำเหยื่อปลาชะโดได้ครับนี่ ก็นับหนึ่งแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับ มาครับ <laughs> ทีมงานคุณภาพมาแล้วนะ <laughs> เสื้อน้ำเงินนั่นพรานมิตรนะครับ ไอเดินนำหน้าหนุนแม็กนะ ไปครับไปกู้เบ็ดกัน คันแรกเป็นไงนายพรานอุ้ย โอ้
มันเอาไปหายแล้ว
ฮุบไปแล้วเนาะ
อืม
สายพันอยู่บนหัวเบ็ดนู่นนะฮะ
เบ็ดขึ้นมาอยู่บนนั่น
อ่ะมีลุ้นตั้งแต่คันแรกเลยนะ ถ้ากัดไม่โดนก็เผลอๆสะบัดหลุดอะนะ แล้วหมายที่มาปักเนี่ยเป็นคลองธรรมชาตินะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เมื่อคืนตอนมา เดินกู้เนี่ยค้างคลิปไว้นะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่ได้สักตัวเดียวนะในพานเมื่อคืน แต่ว่ามีช่วงมาปักที่ว่ากัดตัวหนึ่งอ่ะได้ไว้ตัวหนึ่งแล้วตัว ย่อมๆเนาะไซส์ปักเบ็ดชะโดใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบเช้ากันครับว่า <laughs> จะหมานไม่หมานในพาน เมื่อกี้ว่าไงนะโดนเหรอ
โดนสดน้อยๆตัว
ไอช่อนไซส์ทำเหยื่ออีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดู
ครับอย่าปากกระโดดดิเจ๋วเลย
<laughs> ดูนะไซส์ขนาดไหนในพานบอกว่าไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวแรกของ เช้าอ่ะอ่ะ โอ้นู่นไง <laughs> นี่ โอ้โหไซส์ทำเหยื่อชะโดกำลังสวยเลยนี่เนาะ
อืม ทำเยชโดได้เลย
อ่ะโอเคครับหนึ่งตัว <laughs> ช่วงนี้เนี่ยเราเข้าสู่ฤดูกาลล่าชะโดกันแล้วนะพวก ปลาไซส์ย่อมๆแบบเนี้ยเราก็ ขอเก็บเอาไปไว้ทำเหยื่อนะครับ ถ้าช่วงที่ไม่ได้ล่าชะโดเนี่ย เราก็จะปล่อยหมดนะครับเพราะตัวเล็กๆไปมันก็ อ่าไม่ค่อยมีเนื้อมีหนังครับกินไม่ ชื่นใจส่วนใหญ่เราจะปล่อย แต่ว่าถ้าช่วงฤดูกาลล่าชะโดเนี่ย เราก็จะเก็บไว้ทำเหยื่อนะครับ คันนี้เบ็ดแขวนอยู่หัวไม้นะในพาน
อืมดู
หลุดใช่ไหม
หลุดเบ็ด
โอ้โห
เบ็ดอ้าออกอ่ะ
เบ็ดลาเบ็ดง้างอะเนาะ
อืมง้างออกเลย
แม่เสียดายครับหลุดไปหาย น่าจะมีไซส์ตัวเนี้ย ในพานหายไปไหนละ
โดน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 
ฮะ เอา <laughs> แม่ พอร้องหายแป๊บเดียวร้องโดนนะ ไหนอ่ะโอ้
รู้ไง
อยู่ในหลุบเซิงปอเนี่ย ดูนะครับ
ติดกิ่งไม้ด้วย
เป็นไงอ่ะตายเหรอ
ตาย
เอ้า ไหนอุ้ย ตัวใหญ่
ว้าว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ โอ้
ใหญ่จริง ทำไมมันถึงตาย
อ้าว เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ โอ้โห
หาย
มาคลองนี้ก็ยังไม่วายอีกนะ
แบ่งกับมันอยู่อยู่เรื่อย
โอ้ เสียภาษีตลอดเลยครับ นี่ โอ้โห
ไงตัวนี้ใหญ่เลย
ช่อนใหญ่อะครับ กัดไปเต็มคำอีกแล้วนี่
กัดทีเดียวขาดอ่ะ
เออ เหลือครึ่งเดียวอีกแล้วครับ
เสียภาษีให้อยู่เรื่อย
<laughs> เออ ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย
เข้าโครงการ
เผลอๆมีเป็นโลเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
โอ้โห
เข้าโครงการนี้ไม่ไหวเว้ย
<laughs>
คนละครึ่งดิ
ปักเบ็ดชะโดไม่กัดครับ พอปักเบ็ดปลาช่อน มันเล่นงานโอ้ย ในพานไปยกกู้บอกโอ้สงสัยพันไม้ตายตาย ที่ไหนได้มันไม่ได้ตายเพราะพันไม้ฮะ เบ็ดติดซะแข็งเลยนะ อืม มาดูคันของแม็กบ้างนะครับ แม็กบอกว่ามีลุ้นมีลุ้น <laughs> พานมิด พานมิดโดนไอ้นี่ไปตวงแล้วนะไอ้ไม่ได้ไปตวง โดนไปครึ่งตัว <laughs> ชะโดเล่นงานครับอ่ะ ลองดูดิอุ้ย โอ้คันงงเลยอ่ะ ถอนก่อนถอนคันก่อน เออ อยู่เปล่า อยู่ไหม หลุดเหรอ โอ้เสียดายครับ หลุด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  ดูที่คันนี้ครับ โอ้โห โดน ลอย เอ็งเต้งเลยนะนี่ เอาน่าจะปลาช่อนครับ หรือว่าปลากระสง อ่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้แม็กลงไปยกดูนะ ชันหน่อยครับตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย โอ้ปลาช่อนปลาช่อน เอากำตัวให้ดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนครับ นี่ครับ โอ้ย ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย ได้มาแล้วสอง สองตัวครึ่งตัวนี้ตัวที่สามนะเป็นสามตัวครึ่งแล้วครับ มาต่อที่คันนี้ครับอ่ะ แม็กลง ดูครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับโอ้โหปลาช่อนตัวเบลเลอร์เลย
กัดไม่เหลือเนื้อเลย
อือตัวนี้กัดน่าเกลียดด้วยครับแทบจะติดหัวเลยอ่ะ นี่นะครับชัดๆนะ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าโดนแค่คลองใหญ่นะครับ นี่ หัวคลองก็โดน <laughs> เราแยกปักเบ็ดกัน น่าจะสองชุดครับคลองใหญ่ชุดหนึ่งแล้วก็หัวคลองอีกชุดหนึ่ง คลองเนี้ยมันเป็นต้นคลองแล้วครับ นึกว่าจะไม่โดนสุดท้ายโดนทั้งคลองใหญ่ทั้งหัวคลองเลย โอ้ แต่ว่าตัวก่อนในตรงป่าปอครับ มันยังเหลือ เยอะกว่านี้โอ้โหตัวนี้น่าจะ ตัวใหญ่ครับในการกัดเนี่ย กัดทีเดียวแหลกเลยเนี่ย คำเดียวหลุดหมดครับไปทั้งยวงเลย อ๋อ ได้อีกครึ่งหนึ่งอีกแล้วครับ <laughs> ในพานเช็คแผลนะ
ทีเดียวขาดเลยอ่ะ
<laughs> ขาดเลยเนาะ
ตัวใหญ่อ่ะ
อืม
มันเอาพุงมากินด้วย
<laughs> เหลือแต่หัวอย่างเดียวเลยอะ
กินกินของดีไปแล้ว
<laughs> เอาก็ยัง เอ่อตอนแรกสามตัวครึ่งนะ
อืม
ได้อีกครึ่งตัวก็เป็นสี่ตัวแล้วนะทีนี้นะ <laughs> สะสมทีละครึ่งทีละครึ่งนะนายพาน เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดเนาะ ต้องเจอเบ็ดชะโดแล้วครับงานนี้ <laughs> เออ
เดี๋ยวต้องจัดสักที
อ่ะก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ กับการปักเบ็ดคลิปนี้นะ แล้วก็มาดูปลานะครับ ได้ทั้งหมด สามตัว กับสามตัวเต็มๆกับอีกสองตัวครึ่งๆนะ <laughs> โอ้ยแล้วคิดดู ชะโดมันกัดเนี่ยเล็กๆมันไม่เอาเลยนะ <laughs> เนี่ยครับ <laughs> มันเอาแต่อย่างนี้นี่ โอ้ยโอ้ย นี่ครับใหญ่ๆเนี่ย เนี่ย แม่ ก็เดี๋ยวคงเอา ปลาไอ้ครึ่งๆใหญ่ๆสองตัวเนี่ยครับไปทำเมนู พื้นบ้านกันก็เดี๋ยวจะไปทำเมนูอะไรก็ ตัดเข้าครัวพื้นบ้านไปหาคุณยายนะครับ มาครับคุณยายยิ้มหวานรอละยิ้มหน่อย ยิ้มอีกนิดนึง <laughs> วันนี้จะมีเมนูอะไรครับยาย
ต้มยำปลาช่อนจ้ะ
ต้มยำปลาช่อนปลาช่อนกี่ตัวครับ
สองจ้ะ
สองตัวเหรอ
จ้ะ
ถึงเหรอ
<laughs>
<laughs> ก็ปลาช่อนที่ชะโดมันกัดไปนะยาย
จ้ะ
เหลือแต่ท่อนหัวอยู่สองท่อนใช่ไหม
จ้ะ
เรามาต้มยำซะเลยนะ
จ้ะ
เพราะว่าชะโดมันไม่ฉลาดหรอกใช่ไหม มันกินหางอะเนาะ ความอร่อยมันอยู่ที่หัวนะยายอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับ
ใส่ตะไคร้
อ่าตะไคร้ทุบใช่ไหมยาย
จ้ะ
ก่อเตาตั้งน้ำเนาะ
ใส่หัวข่า
ข่าทุบ
ใส่หอมจ้ะ
หอมแดงทุบใช่ไหม
จ้ะ
อ่าเท่านี้ก่อนนะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วยายจะใส่อะไรครับ
ใส่เกลือจ้ะ
อ่ะใส่เกลือนะ เกลือไปก่อนเลย ตามด้วย
ปลาจ้ะ
ใส่ปลานะครับโอ้ยหัวใหญ่ๆเลยอ่ะ ดูครับ สองหัวได้หม้อใหญ่เลยนะยาย <laughs> แล้วก็ยังพอมีส่วนเนื้ออยู่ครับ ใส่เลยยาย อ้าว น่าจะได้กระทะใหญ่อยู่ฮะ นี่ เราจะต้มยำน้ำใสนะเป็นต้มยำมะนาวครับ จากนั้นปิดฝารอให้น้ำเดือดให้ปลาสุกนะยาย
จ้ะ
น้ำเดือดปลาสุกแล้วนะครับยายจะใส่
ใบมะกรูดจ้ะ
จะโรยใบมะกรูดนะ เหยาะน้ำปลาใช่ไหมยาย
จ้ะ
ตามด้วย
รสดีจ้ะ
รสดีนะครับ รสดีแล้วก็ชูรสใช่ไหม
จ้ะ
จากนั้นใส่
พริกสดจ้ะ
พริกสดเราจะทุบๆให้พอแตกนะยายเนาะ
จ้ะ
พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยยายก็จะยก กระทะต้มยำลงนะครับจากนั้นจะเริ่มทำอะไรครับยาย
ห่อพริกจ้ะ
อทอดพริกหรือว่าผัดพริกกันเนาะ เราจะเอามาใส่ต้มยำนะ ก็จะคล้ายว่าแทนพริกเผานะยาย แต่ว่าเราไม่มีเราก็ใช้พริกผัดได้ครับ จากนั้นก็ ราดเลยใช่ไหมยาย นี่ มันก็จะมีความมันแล้วก็เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปนะยายนะ น้ำมะนาวสดๆครับบีบลง ก่อนจะปรุงรสด้วยมะนาวทุกครั้งเนี่ยต้องยกออกจากเตาก่อนนะครับ การปรุงนอกเตาเนี่ยมันจะได้รสชาติของ ความหอมจากมะนาวมากกว่า โอ้ย น่ากินครับ น่ากิน เป็นไงครับ
จ้ะแล้ว
ได้แล้วนะ อร่อยแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็จะโรย
ผักชีจ้ะ
ผักชีฝรั่งใช่ไหม
จ้ะ
อ่า ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต้มยำมะนาว หัวปลาช่อนครับผม ได้เวลาชิมกันนะครับ นี่ อือหือ น่ากินครับ น่ากิน นี่นะครับ มาครับ กินข้าวด้วยกัน ขอชิมน้ำสักก่อนนะครับ นี่ อืม ต้มยำมะนาวเนี่ย มันจะสดชื่นเวลาซดน้ำครับ มันหอม เราหัวปลาช่อนเนี่ย มันเด็ดอยู่แล้ว ปลาช่อนธรรมชาติแบบนี้ครับ นี่ เนื้อนี้เนื้อตรงแก้มนะ อืม ต้มยำใส่หอมแดงด้วยเนี่ย อร่อยครับ บาง บางบ้านก็อาจจะไม่ชอบใส่เนาะ อ่า มาครับ กล้องค่อยๆขึ้นมา คำใหญ่ๆเลยฮะ นี่ อืม อร่อยมากครับ อืม หัวปลาช่อนสองตัวใหญ่ๆที่เอามาต้มเนี่ย ก็ยังดีนะครับที่ชะโดมันยังเหลือไว้ให้ เราก็เลยพอได้กับข้าวกันเนาะ ก็เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสขอไปแก้ตัว ในคลิปปักเบ็ดล่าปลาชะโดก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยขอตัวกินข้าวก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะตักต้มยำไปฝากในพานหนึ่งถ้วยโอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย เราไม่ได้พาไปเดินเที่ยวบ้านในพานกันนานแล้วนะ <laughs> คลิปนี้ไปสักหน่อยครับ ในพานนั่ง เล่นโทรศัพท์อยู่นู่นนะนี่ขอดูแปลงผักในพานหน่อย ช่วงนี้รกจัดครับ <laughs> ข้าวโพด ข้าวโพดแห้งหมดแล้วนู่นพอดีฝนมันตกมาติดกันเนี่ยเป็นเดือนแล้วฮะ หญ้าก็เลยรกๆหน่อย อ่ะ ไป พานทำอะไรครับในพาน อ๋อ น้ากำลังกินข้าวพอดีป่ะน่ะ อ่ะอ่ะอ่ะต้มยำมาให้อ่ะ อ่ะรับหน่อยครับ ต้มยำหัวปลาช่อน ที่ที่ชะโดมันกัดแล้วมันเหลือหัวไว้ให้เรา เหลือหัวไว้เราสองท่อนนะนายพานนะ ต้มแบ่งคนละท่อนนะ <laughs> แบ่งกัน
แบ่งกัน
ชะโดด้วยละคนด้วยเนาะเออ
แบ่งให้ดู
<laughs>